เกือบทุกคนที่เรียกตนเองว่านักดำน้ำ มักมีความฝันเหมือนกันอย่างหนึ่ง ฝันและหวังที่จะได้เห็นยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเลสักครั้ง ลึกลงไปใต้ผิวน้ำ ยังมีอาณาจักรแห่งสรรพชีวิตซ่อนอยู่ เป็นดินแดนแห่งความงดงามของโลกใต้ทะเล และเป็นสวงสวรรค์ของนักดำน้ำทั้งหลาย แล้วผมก็มาถึงเกาะสิมิลันในเช้าวันหนึ่งของเดือนมีนาคม วันที่รู้สึกร้อนจนอยากจะลงไปใต้น้ำให้เร็วที่สุด
ลักษณะเด่นของจุดดำน้ำที่มีพวกปลาไหลสวนขึ้นตามแนว
เช้านี้ ผมแทบจะไม่สนใจอะไร
แล้วก็บางครั้งดำน้ำเนี่ย
แม้แต่การบรรยายสรุปเกี่ยวกับเรือและจุดดำน้ำ
เจอพวกฝูงปลากระมงนะคะเข้ามาไล่กินปลาหรือพวกบาราคูด้านะคะใช้
เพราะใจของผมไปอยู่อีกโลกหนึ่งตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงแล้ว นี่แหละคือโลกที่ผมคิดถึง แต่มาสิมิลันคราวนี้ ผมมีเพื่อนรุ่นน้องมาด้วย เป็นนักดำน้ำมือใหม่ ผมจึงต้องทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงคอยดูแล และแนะนำให้เขารู้จักโลกใต้ทะเลมากขึ้น ผมดำน้ำมาห้าปีแล้ว เรียกได้ว่าดำน้ำมาเกือบทุกแห่งที่เป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นชุมพร เกาะเต่า กองหินโลซินที่อยู่ทางฝั่งอ่าวไทย หรือที่หมู่เกาะตะรุเตา หินม่วงหินแดง หมู่เกาะห้าใหญ่ พีพี ภูเก็ต ทางฝั่งอันดามันใต้ และหมู่เกาะสิมิลัน หมู่เกาะสุรินทร์ในอันดามันเหนือแห่งนี้ การดำดิ่งลึกลงสู่ห้วงสมุทรอาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับผม ห้วงน้ำสีน้ำเงินมีมนต์เสน่ห์ดึงดูดให้ลงลึกไปสู่โลกแห่งความสงบเงียบ ได้ยินแต่เสียงหายใจของตนเอง การดำน้ำจึงเป็นกีฬาที่ผมเลือกสำหรับการพักผ่อน และโลกใต้ทะเลก็คือโลกส่วนตัวของผม โดยเฉพาะสิมิลัน คือที่ที่ผมจะต้องมาดำน้ำอย่างน้อยปีละครั้ง การที่หมู่เกาะสิมิลันอยู่ห่างจากชายฝั่งเป็นระยะทางไกล เกินกว่าตะกอนจากฝั่งจะไหลลงมาทำให้น้ำขุ่น ทำให้น้ำทะเลบริเวณนี้ใสสะอาดราวกับกระจก อุณหภูมิของน้ำทะเลที่พอเหมาะ มีแพลงก์ตอนอุดมสมบูรณ์ เหล่าปะการังและสัตว์ทะเลจึงได้อาศัยเติบโตอยู่ภายใต้ผืนน้ำเป็นแนวยาวสุดหูสุดตา ถ้าเปรียบเทียบว่าปะการังคือแหล่งกำเนิดของระบบนิเวศใต้น้ำแล้วล่ะก็ ผมคิดว่าปะการังอ่อนก็คงเป็นชีวิตที่ช่วยเพิ่มสีสันและความหลากหลายให้กับโลกสีคราม และปะการังอ่อนสีสดใต้ผืนน้ำของสิมิลันนี่เอง ที่ถูกกล่าวขวัญไปทั่วโลก จนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสิบของทะเลที่สวยงามที่สุดในโลก ปะการังอ่อนจะต่างจากปะการังตรงที่ไม่มีโครงสร้างหินปูน เมื่อปะการังอ่อนตายไปก็จะกลายเป็นเศษตะกอน ไม่เหลืออะไรทิ้งไว้เหมือนก้อนปะการัง หลายคนคิดว่าปะการังอ่อนจะต้องมีสีสดสวยและพบในที่ลึกเท่านั้น ความจริงแล้ว บริเวณที่ตื้นก็มีปะการังอ่อนชนิดที่มีสีเทาปนเขียวหรือเหลืองอาศัยอยู่ บางแห่งอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มจนกลายเป็นดงปะการังเลยทีเดียว ส่วนปะการังอ่อนที่มีสีสันแปลกตานั้น จะอยู่ในที่ลึกเกินกว่า สิบ เมตรลงไป เหมือนกับที่สิมิลันแห่งนี้ ซึ่งปะการังพวกนี้จะใช้หนวดจับกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารหลัก เพราะการที่มันอาศัยอยู่ในที่ลึก แสงจึงไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต ปกติแล้วเรามักจะพบปะการังอ่อนสีสวยเฉพาะบริเวณที่มีน้ำใส มีการไหลเวียนของมวลน้ำที่นำธาตุอาหารมาให้ ปะการังอ่อนส่วนใหญ่ต้องการพื้นที่แข็งสำหรับยึดเกาะ เราจึงพบพวกมันได้ตามปลายแหลมหรือกองหินใต้น้ำมากกว่าบริเวณอื่น ปะการังอ่อนเป็นเพียงหนึ่งในความหลากหลายแปลกตาของสรรพชีวิตใต้น้ำ ที่บังคับให้ผมต้องหาวิธีทำความรู้จักกับสัตว์ทะเลให้มากที่สุด เพราะผมไม่ใช่นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล แต่ผมคิดว่าถ้าเราได้รักและชอบสิ่งใดแล้ว ก็น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งนั้นไว้บ้าง เพื่อความสุขและเพื่อสีสันในการดำน้ำของเราเองด้วย ผมโชคดีที่เริ่มดำน้ำเป็นในช่วงเวลาที่กีฬาดำน้ำเป็นที่รู้จักและกำลังเป็นที่นิยม การดำน้ำแต่ละครั้งจึงสะดวกสบาย โดยเฉพาะเรือบริการดำน้ำของไทยเราทุกวันนี้เพียบพร้อมไปทุกอย่าง ทั้งห้องนอนปรับอากาศ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาหารอร่อยคอยบริการทุกครั้งที่คุณขึ้นมาจากน้ำ อุปกรณ์ดำน้ำที่เตรียมพร้อมบนเรือ
ก็จะมีพวกกองหินใหญ่ๆล้อมรอบเลยนะแม่แล้วก็บางครั้งกลางน้ำเนี่ย
ที่สำคัญ อัธยาศัยไมตรี
เจอพวก
และการให้บริการบนเรือที่ดีกว่าโรงแรมหรูบางแห่งบนฝั่งเสียอีก ผมเองเดินทางไปดำน้ำต่างประเทศมาแล้วหลายแห่ง พูดได้คำเดียวว่า ไม่มีบริการดำน้ำที่ไหนจะดีเท่าเรือบริการดำน้ำในเมืองไทยของเรา และนี่ก็คงเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่ง ที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาดำน้ำในเมืองไทยอย่างไม่ขาดสาย ผมไม่แปลกใจเลยว่า เหตุใดนักดำน้ำมือใหม่หลายคน มักคิดว่ากะละปังหากอใหญ่คือต้นไม้ทะเล ก็พวกมันแผ่กิ่งก้านสาขาราวกับต้นไม้ประดับอย่างนั้น ใครจะคิดว่าแท้จริงแล้วพวกมันเป็นสัตว์ แม้ว่าเราจะเห็นกะละปังหาต้นใหญ่แค่ไหน แต่ตัวของมันจริงๆมีขนาดเล็กมาก อาศัยอยู่รวมกันนับหมื่นนับล้านตัวในต้นเดียวกัน กะละปังหาจะสร้างโครงสร้างแข็งสีดำคล้ายเขาควายขึ้นมา แล้วอาศัยอยู่โดยรอบ เมื่อกระแสน้ำพัดพาแพลงก์ตอนผ่านมา มันจะยื่นหนวดออกมาจับกินเป็นอาหาร แต่เมื่อไหร่ที่กะละปังหาตาย ตัวที่เคลือบแกนแข็งอยู่จะหลุดออก เหลือไว้แต่แกนสีดำข้างใน แกนในสีดำนี่เอง ที่คนใจร้ายมักนำไปประดับร่างกายหรือตกแต่งบ้าน ยิ่งดำน้ำลงไปลึกมากเท่าไหร่ ผมก็จะเห็นกะละปังหาที่มีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น บางต้นสูงใหญ่กว่าตัวผมเสียอีก ผมยังสังเกตเห็นอีกว่าที่สิมิลันนี้มีกะละปังหาหลากหลายชนิดมาก รูปร่างและลีลาของปลาสิงโตมักดึงความสนใจจากผมได้ทุกครั้ง เห็นพวกมันเชิดฉายงดงามและนอนนิ่งไม่ขยับกายไปไหนอย่างนี้ อย่าเข้าใกล้เชียว เพราะครีบยาวสวยที่เห็นนั่นเต็มไปด้วยพิษที่ร้ายแรงทีเดียว ปลาสิงโตส่วนใหญ่จะออกหากินตอนพลบค่ำซึ่งเป็นเวลาที่กุ้งปูเริ่มออกจากที่ซ่อน ส่วนตอนกลางวันเราจะเห็นพวกมันนอนหลบอยู่ตามซอกหรือใต้ปะการังไม่ไปไหน จนเพื่อนผมบางคนเรียกพวกมันว่าปลาขี้เกียจ แต่สำหรับผมคิดว่าพวกมันเป็นปลาที่สุภาพมากกว่า เพราะทุกครั้งที่ผมหรือไม่ว่าจะเป็นนักดำน้ำคนไหนที่เข้าไปใกล้ พวกมันก็จะค่อยๆขยับถอยหลังหนี และช่วงที่มันกางครีบแผ่กว้างออกมาเต็มที่ ผมคิดว่ามันดูสง่างามที่สุด เมื่อได้อยู่ใต้น้ำ ผมจะมีความสุขมากกับการค่อยๆว่ายไปตามแนวปะการัง คอยสังเกตดูพฤติกรรมของสัตว์ต่างๆผมอาจจะต่างจากนักดำน้ำคนอื่นๆ ตรงที่ชอบวาดภาพแทนการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการดำน้ำแต่ละครั้ง เพราะผมยังได้ถ่ายทอดจินตนาการและความรู้สึกของตนเองลงไปในภาพวาดได้ด้วย
ก็เราจะไปดูอะไรกันบ้างตอนกลางคืนเนาะนี่ของใหม่นะก็ตอนกลางคืนนะคะ พวกปะการังต่างๆ ก็จะหากินนะคะ อย่างพวก
เสน่ห์ของการดำน้ำในตอนกลางคืนอยู่ที่ความมืดนี่เอง เพราะผมไม่อาจคาดเดาได้เลยว่า ท่ามกลางความมืดสนิทนั้น มีอะไรอยู่รอบตัวผมบ้าง จนเมื่อไฟฉายสาดส่องไปพบ ปลาบางตัวกำลังนอนหลับไหลอย่างมีความสุข ปลานกแก้วนั่นเอง ผมยิ้มได้ทุกครั้งที่เห็นพวกมันนอนนิ่งไม่หลับตา ทั้งๆที่ผมก็ทราบดีว่าเป็นเพราะพวกมันไม่มีหนังตาเหมือนกับคนเรา กลางคืน ปลานกแก้วจะแยกย้ายกันหลับนอนตามซอกปะการังหรือซอกหิน พักผ่อนสะสมพลังงาน บางตัวกางมุ้งนอนด้วยการพ่นใยสร้างรัง ป้องกันสัตว์ตัวเล็กๆเข้ามารบกวน ทันทีที่ความมืดมาเยือน สัตว์หลายชนิดที่เคยซ่อนตัวอยู่ในเวลากลางวัน ก็เริ่มออกหากิน รวมถึงกุ้งมังกรที่มักจะออกหาซากพืชซากสัตว์ หรือสัตว์หน้าดินกินเป็นอาหาร หลังจากที่มันหลบซ่อนมาทั้งวัน ทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะหากุ้งมังกรพบสักตัว แต่ถ้าเราค่อยๆใช้ไฟฉายส่องไปตามโพรงหิน ก็จะพบพวกมันโผล่หนวดออกมา สมัยก่อน ผมเคยเห็นกุ้งมังกรอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนับสิบตัวทีเดียว พวกมันเกาะซ้อนกันอยู่ในซอกปะการัง จนผมชอบเรียกว่าคอนโดกุ้ง จนเมื่อพวกมันกลายเป็นสัตว์น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ ทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นพวกมันบ่อยนัก แต่ถึงยังไงค่ำคืนนี้ก็ดูเหมือนว่า โลกใต้ทะเลจะถูกยึดครองโดยกุ้งและปูไปซะแล้ว